สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดู อันนี้จะเป็นคนจากเล้าไก่นะคะ ที่เข้ามาที่จังหวัดลาเซียวนะคะ เขาไม่ได้ให้เข้าในเมืองนะคะ เพราะว่ามีผู้อพยพเยอะมากแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ มีนับ มีนับพันนับร้อยนะคะ นับร้อยนับพันนะคะ ที่ไม่ได้ทานข้าวนะคะ บางคนไม่ได้ทานข้าวมาสามวันแล้วนะคะ อ่า เพราะว่าส่วนตัวนุชเขาอยู่แถวในเมืองนะคะ เราก็ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นะคะ นอกจากให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ เรื่องเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มผู้ช่วยเหลือคนที่ เอ่อ อพยพนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีหลายทางเหมือนกันนะคะ ทางนี้จะเป็นทางโหปึกนะคะ อีกทางหนึ่งจะเป็นทางนอกเมือง เส้นทาง เส้นทางออกไปต่างจังหวัดนะคะ อ่า เขาจะติดอยู่เยอะมากนะคะ อันนี้คืออพยพมาจากเล้าไก่นะคะ เข้ามาหลายทิศหลายทางนะคะ บางคนนะคะ เดินเท้ามาก็มีนะคะ อ่า ขับมอเตอร์ไซค์มาก็มี นั่งรถมา นั่งตุ๊กๆมา มีทุกที่ มีทุกอย่างเลยนะคะ อ่า อีกอย่างหนึ่งก็ เอ่อ มีลูกน้อยด้วยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนตัวนุชเองนะคะ ไม่ได้ไปถึงตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเราเป็นบัตร บัตรประชาชนพม่านะคะ เป็นของ ของนุชจะเป็นจังหวัดแสนบีนะคะ เราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ ถึงแม้ว่าเราออกไปได้นะคะ เราไม่สามารถเข้ามาในเมืองลาเซียวได้นะคะ เป็นเพราะอย่างนั้นนะคะ นุชเขาไม่ได้ออกไปนะคะ อ่า ส่วนคนในหมู่บ้านนะคะ อ่า โชคดีอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่านุชเขาอพยพมาที่จังหวัดลาเซียวก่อนแล้วนะคะ เขาก็รับผู้อพยพอีกที่จริงวัดต่างๆเขาก็รับนะคะ แต่แค่ อ่า ส่วนตรงนี้นะคะ มันเยอะมากจริงๆนะคะ เขาก็เลยรับไม่ไหวนะคะ ให้ไปต่างจังหวัดมากกว่านะคะ เขาก็เลยไม่ให้เข้าในเมืองนะคะ ส่วนบางคนที่มีคนที่จะ อ่า รับรองก็สามารถเข้าได้นะคะ เมื่อวานอาของนุชนะคะ เขาไปบริจาคข้าวนะคะ ที่จริงก็เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าไม่พอเลยจริงๆนะคะ บางคนก็ได้แต่ได้กินน้ำนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนะคะ สำหรับพวกเขานะคะ เพราะว่าเขามาเดินทางมาไกลมากนะคะ มาแถบไม่ได้มาแบบถนนแบบนี้นะคะ มาเส้นทางลัดนะคะ มาทางลัดด้วยนะคะ ส่วน ส่วนที่จังหวัดลาเซียวนะคะ เมื่อวานก็ยิงกันนะคะ คือเขาปล่อยปืนใหญ่ออกไปแล้วก็มันไม่พ้นจังหวัดลาเซียวนะคะ ตกปั๊ม ตกที่ อ่า ซอย ไม่ใช่ซอยนะคะ เขาจะเรียกว่า อ่า ยากวสิบสองนะคะ ก็น่าจะเป็นเขตสิบสองนะคะ ก็ตกไปไฟก็ไหม้นะคะ คือไม่รู้ว่าบ้านเมืองจะเป็นยังไงต่อนะคะ คือทุกคนคือลำบากมาก ลำบากมากเลยจริงๆนะคะ ส่วนตัวนุชเขายังโชคดีนะคะ เพราะว่ามีญาติอยู่ที่นี่นะคะ มีญาติอยู่ที่จังหวัดลาเซียวนะคะ เราก็สามารถ อ่า กินกินใช้ใช้ได้นะคะ นุชก็เลยไม่ได้ขอ อ่า เหมือนกับว่าบางคนนะคะ เขา เอ่อ เอฟ ซี ของนุชนะคะ อยากให้นุช อ่า ทำคลิปแล้วก็ อ่า ขอ อ่า เรื่อง เอ่อ ขอ เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ทำบุญบริจาคแบบนี้นะคะ อ่า ส่วนตัวนุชเองนะคะ นุชไม่เคยทำนะคะ นุชก็เลยขอไม่ทำ และก็เอาส่วนที่นุชมี แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นไปก่อนนะคะ อ่า เพราะว่านุชก็ไม่เคยทำด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแถวๆในเมืองแล้วนะคะ ที่จริงแล้วก็เข้ามาได้นะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ ต้องต่อคิวกันแบบนี้นะคะ เขาจะมีเวลาจำกัดนะคะ เขาจะให้ อ่า บางครั้งก็ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ บางครั้งก็ประมาณเที่ยงถึง อ่า สี่โมง ห้าโมงเย็นนะคะ แค่นั้นเองที่เขาให้ผ่านนะคะ เขาจะตรวจแบบละเอียดนะคะ กลัวว่าทหาร อ่า ทหารสามพี่น้องเขาจะแฝงตัวเข้ามากับผู้อพยพแบบนี้นะคะ เขาก็เลยจะตรวจเข้มข้นมากนะคะ ส่วนเดินทางออกไปข้างนอกนะคะ ถ้าหากว่า อ่า เชื้อชาตินะคะ ส่วนตัวนุชจะเป็นไทยใหญ่ใช่ไหมคะ ไทยใหญ่ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเป็นปะลองนะคะ ปะลองก็คือจะเป็นคนดอยนะคะ ไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เขาจะตรวจแบบเข้มงวดมากนะคะ อ่า คนขับรถเขาก็ไม่อยากจะรับนะคะ เพราะว่า อ่า คือมันยุ่งยากมากเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเชื้อแบบโกกั้งด้วยนี่คือตรวจแบบละเอียดนะคะ สำหรับโทรศัพท์เขาก็ตรวจนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผู้อพยพใน อ่า ในจองโต้ย่านะคะ เขาจะมาทำกิจกรรมนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็จะให้ของขวัญด้วยนะคะ ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างเลยนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็เอามาฝากทุกๆคนนะคะ ก็จะมี เอ่อ คนที่บริจาคมาทั้งหลายๆทุ หลายๆที่หลายๆทางนะคะ เขาก็มาให้กำลังใจไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรื่องกินเรื่องอะไรนะคะ เราขอบริจาคหลายๆที่หลายๆทางนะคะ เขาก็ เพียงพอสำหรับผู้อพยพในจังหวัดลาเซียวอยู่นะคะ เขาก็มาให้กำลังใจอย่าเพิ่งไปไหนทั้งนั้นนะคะ อ่า กลัวว่าบ้านเรือนของเราจะเป็นบ้านของคนอื่นนะคะ ถ้าหากว่า อ่า เขาสามารถสู้รบได้จริงๆแล้วนะคะ อ่า ได้ยินว่าแบบนี้นะคะ นุชก็เลยกำลังตอนนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดลาเซียวอยู่นะคะ อีกไม่นานนะคะ ก็รอดูสถานการณ์อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านเรือนนะคะ หมู่บ้านใกล้กับนุชนะคะ ใกล้จริงๆนะคะ ติดกับหมู่บ้านของนุชเลยนะคะ สภาพก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนบ้านนุชนะคะ ก็คงไม่ต่างกันกับ หมู่บ้านนี้นะคะ หมู่บ้านโหตานะคะ บ้านเรือนเสียหายนะคะ ทั้งหมดมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าครัวเรือนนะคะ เสียหายไปประมาณครึ่งเลยนะคะ บางบ้านก็อยู่ไม่ได้นะคะ แล้วเขาก็ ไปค้นบ้านทุกๆบ้านทุกๆหลังนะคะ นุชก็เลยคิดว่าที่บ้านนุชก็คงไม่เหลืออะไรนะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะ นุชก็บอกแม่ไปว่าเออสถานการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ แม่นุชร้องไห้เลยนะคะ เพราะว่าแกทำงานมาทั้งชีวิตนะคะ เพื่อทำบ้านนะคะ แต่ก็คงไม่เหลืออะไรนะคะ ส่วนตัวนุชก็ถือว่าน้อยใจนะคะ น้อย เอ่อ เสียใจนะคะ แต่ก็ทำไงไม่ได้นะคะ ทำไงไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ก็ต้อง อ่า คิดในใจว่าไม่เป็นไร เราก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ เราสู้ต่อไป เราหาใหม่ได้ อ่า ชีวิต ชี เรายังมี เรายังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็ได้แต่ ได้แต่พูดแบบนี้ให้กำลังใจนะคะ อ่า ทำไมนุชถึงหายไปนานนะคะ เพราะว่านุชก็ อ่า ทำใจไม่ได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าทำใจไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าเห็นสภาพแบบนี้นะคะ มีคน อ่า กลับไปที่บ้านไปเก็บข้าวของนะคะ แฟนของเขาร้องไห้หนักมากนะคะ เพราะว่าที่บ้านคือโดนค้นทั้งหมดนะคะ ประตูก็เปิดทุกบ้านนะคะ เขาก็เข้าไปอยู่ทุกๆบ้านนะคะ ส่วน เอ่อ สามพี่น้องนะคะ เขาก็ไปอยู่ในทุกๆบ้านเลยนะคะ ไปหลบอยู่ในบ้าน ไปทำนู่นทำนี่นะคะ เราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้าวของเครื่องใช้ที่บ้านเรายังจะเหลืออยู่ไหมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ